สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้คมพันธุ์จะมาถ่ายอัปเดต นาข้าวให้ เอฟ ซี ดู นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เขาเริ่มงอกแล้วค่ะ น้องสาวคมพันธุ์หว่านให้นี่ค่ะ แปลงที่หนึ่ง แล้วก็ แปลงที่สอง นี่ค่ะ เริ่มงอก ครูคำพันธ์จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ค่ะนี่ เริ่มงอกแล้วเป็นสีเขียวๆนี่ค่ะพี่น้องนี่ เริ่มงอกแล้ว สี่แปลงจะจะหว่านก่อน แต่อีกสามแปลงเพิ่งหว่านวันนี้ค่ะ จะให้ เอฟ ซี ดู อันนี้นาครูคำพันธ์นะคะ ได้รับ มรดกจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างสูงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้ หว่านวันนี้ค่ะนี่ค่ะหว่านวันนี้ค่ะ หว่านวันนี้สามแปลงนะคะ สามแปลง อันนี้แปลงที่หนึ่ง แปลงใหญ่หน่อยหนึ่ง หว่านวันนี้สามแปลง อันนี้แปลงที่สอง นี่ค่ะ ที่หว่านวันนี้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง โน่นแปลงที่สามอยู่โน่นค่ะ โน่นนะคะ อยู่ไกลๆนะคะครูพันธุ์กำลังจะไปดู แล้วก็จะไปไล่นกด้วยค่ะนกมาจิกกินเมล็ดข้าว อันนี้ก็เป็นสระ สระน้ำนาคุมพันธุ์ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลงที่สามค่ะ หว่านเรียบร้อย นี่ค่ะแปลงแปลงที่ แปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแปลงที่สามเพิ่งหว่านวันนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุมพันจะมาไล่นก นกจิกกินเมล็ดข้าว งอกดีๆนะลูกนะลูกแม่นะ สวยงามค่ะ พาชมบรรยากาศ เสร็จเรียบร้อยหว่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนาคำพันธุ์นะคะ สวยเลิศเลยค่ะ มีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ หว่านเสร็จเรียบร้อย อันนี้หว่านก่อน เริ่มงอกแล้วค่ะนี่ค่ะ เริ่มงอกแล้วไป เราไปดูกัน อันนี้ สี่แปลง สี่แปลงแรก สี่แปลงแรกหว่านก่อน เริ่มงอกแล้วค่ะนี่ค่ะ นู่นสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศ เอฟ ซี ค่ะ สวย สวยงามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแปลง ที่เริ่มงอกแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาสุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ